สำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดเลยนะครับจำนวนสองร้อยบาทนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยรีบเข้าไปทำนะครับทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับผม ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการนะครับหาเงินฟรีสำหรับ True Money Wallet โดยตรงเนาะซึ่งผมก็ได้รับเงินมาล่าสุดเลยนะครับอยู่ที่สองร้อยบาทตามที่ผมได้เปิดให้ดูตอนต้นคลิปนะครับว่ามันยังทำเงินได้นะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยก็รีบเข้าไปทำนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้ผมมีอั่งเปาให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับเดี๋ยวก็สร้างอั่งเปาเลยละกันนะครับเพราะว่ายังไม่ได้แจกอั่งเปามาตั้งแต่ต้นปีนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาแจกอั่งเปากันนะครับผมผมได้รับมาล่าสุดอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะให้เลยนะครับสองร้อยเนาะก็แจกทั้งหมดนะครับสองร้อยบาทนะครับที่ผมได้รับมาจำนวนคนนะครับก็แบ่งเท่ากันนะครับอ่าคนละห้าบาทนะครับผมคนละห้าบาทนะสี่สิบคนนะครับ โอเคกดสร้างซองนะครับผมกดยืนยันนะครับสำหรับซองอั่งเปานะครับผมจะใส่ไว้ในคลิปวิดีโอนะครับผมใครที่อยากจะรับซองอั่งเปานะครับคุณจะต้องพิมพ์เอาเองนะครับซึ่งมันไม่สามารถคัดลอกได้แล้วก็ไม่สามารถกดรับได้ทันทีนะครับผมส่วนใครที่ดูคลิปวิดีโอจบนะครับก็จะรู้นะครับว่าผมใส่ซองอั่งเปาไว้ช่วงไหนนะครับก็ลองเข้าไปพิมพ์แล้วก็รับซองอั่งเปากันได้ส่วนใครที่พิมพ์แล้วก็ได้รับอั่งเปาแล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปวิดีโอด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมตัวนี้ก็เป็นแอปที่ผมใช้ในการหาเงินฟรีนะครับเป็น True Money Wallet เนาะที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับก็คือรายการนี้เลยนะที่ผมถอนไปนะครับเมื่อวันที่ สิบสอง เดือนมกราคม สองพันยี่สิบสอง นะครับตอน สิบเอ็ดโมงนะครับห้าสิบแปด นาทีที่ผมได้ทำการถอนไปนะครับซึ่งถอนปุ๊บเงินมันก็เข้าทันทีนะครับไม่เกิน สิบ นาทีเงินเข้ากระเป๋าของเราแน่นอนนะครับผมสำหรับแอปที่ผมใช้ทำนะครับก็คือแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า GO DAILY นะครับใครที่ยังไม่เคยใช้งานแอปนี้ก็ลองไปดาวน์โหลดมาใช้งานดูได้นะครับวิธีการสมัครของแอป GO DAILY นะครับผมได้ทำคลิปวิดีโอสอนการสมัครไปแล้วนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถดูด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับผมจะใส่รายละเอียดของการสมัครไว้ให้เนาะสำหรับใครที่ต้องการดาวน์โหลดแอปนะครับก็สามารถไปค้นหาได้ที่ Google Play Store นะครับเขียนคำว่า GO DAILY นะครับผมตรงนี้เลยนะ นะครับถ้าใครไม่ต้องการดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์ของผมนะครับหรือใครไม่สะดวกไปพิมพ์เองไปค้นหาเองนะครับก็ลิงก์ดาวน์โหลดแอปเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ให้ตรงช่องคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะครับผมก็จะปักหมุดไว้ให้เป็นลิงก์ดาวน์โหลดแล้วก็รหัสโค้ดนั่นเองนะครับผมสำหรับวิธีการใช้งานนะครับของแอป GO DAILY เนี่ยใช้งานแบบไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะครับเมนูทั้งหมดนะครับผมมันมีทั้งหมดสี่เมนูด้านล่างตรงนี้นะอันแรกนะครับเป็นในส่วนของการดูข่าวอ่านข่าวทั่วไปนะครับวิธีการนะครับก็กดเข้าไปข่าวไหนข่าวหนึ่งนะครับผมเมื่อเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยสังเกตด้านล่างขวามือตรงนี้นะครับจะมีอ่าเป็นเหรียญทองนะครับที่จะเป็นตัวนับในส่วนของการอ่านข่าวนะครับผมให้เราเลื่อนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเมื่อมันขึ้นเป็นกล่องของขวัญแล้วนะครับก็ให้เรากดตรงนี้นะครับผม แล้วเราก็จะได้รับเป็นคะแนนมาสะสมเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในการแลกเปลี่ยนเป็น True Money Wallet นั่นเองนะครับผมกากบาทปิดไปนะครับ เราก็สามารถอ่านข่าวเดินได้นะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนข่าวใหม่ก็ได้นะครับ ผมทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าหนึ่งวันเนี่ยมันจำกัดการอ่านข่าวกี่ครั้งนะครับ เพื่อนๆก็ลองสาอ่าลองใช้งานดูได้นะครับผมสำหรับด้านบนตรงนี้นะครับ ผมมันจะมีนะครับเป็นรูปการดูวิดีโอและก็รูปเหรียญดอลลาร์นั่นเองนะครับสำหรับการดูวิดีโอนะครับ ก็กดเข้าไปเนาะตรงนี้จะเป็นการดูวิดีโอหรือว่าคลิปโฆษณาต่างๆนะครับผมสำหรับใครที่กดดูวิดีโอแล้วนะครับ ผมเจอข้อความที่ขึ้นมานะครับ ผมหรือว่าเป็นตัวที่ดึงดูดนะครับ แล้วก็จะได้รับเงินเนี่ยก็ควรที่จะศึกษาเพิ่มเติมก่อนนะว่ามันได้จริงหรือเปล่านะครับ หรือว่าเป็นแอปที่หลอกเงินเราหรือเปล่านะครับ ผมควรที่จะศึกษาก่อนนะครับ เพราะว่าผมเห็นแบบนี้ค่อนข้างเยอะเนาะอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยมันเขียนบอกนะครับ ใช้แค่มือถือเครื่องเดียวนะครับ ไม่ต้องลงทุนอะไรอีกรับอย่างน้อย ห้าพัน บาททุกวันนะครับ อันนี้ซึ่งมันเป็นไปที่ได้ยากมากนะ ถ้าไม่ลงทุนนะครับ รับ ห้าพัน บาททุกวันนะครับ ผมก็ควรที่จะศึกษาหาข้อมูลก่อนที่เราจะไปทำนะครับ อันนี้โฆษณาจบแล้วเราก็กากบาทปิดไปนะ อันนี้ผมก็จะได้รับคะแนนมาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนนะครับ กากบาทปิดไปเลยนะ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับรูปเหรียญดอลลาร์ด้านบนตรงนี้นะครับ ผมกดเข้าไปนะสำหรับตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเกมให้เราเล่นนะครับ ผมก็ลองเข้าไปเล่นดูได้เนาะผมไม่แน่ใจว่าเล่นแล้วเนี่ยมันจะได้รับคะแนนหรือเปล่านะครับ ลองเข้าไปเล่นดูนะครับ ผมประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ ผมด้านล่างตรงนี้นะครับ ผมมีเป็นรูปซองแดงอยู่นะเราลองกดดูนะครับว่าคืออะไรเนาะอันนี้ผมก็เพิ่งเห็นนะโอเคนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเกมนะ เป็นเกมให้เล่นนะครับ อันนี้ขอกากบาทปิดไปเลยนะครับ ก็ลองเข้าไปเล่นดูนะครับ อันไหนที่มันชวนให้เราไปลงทุนหรือว่าเป็นแอปเหมือนกับการหลอกเงินเนี่ยก็ควรที่จะศึกษาเพิ่มเติมก่อนเนาะต้องย้ำอีกครั้งนะครับเผื่อมันแทรกเข้ามานะครับผม ต่อไปนะครับเมนูที่สองนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นในส่วนของการดูวิดีโอนะครับ ผมเพื่อที่จะรับคะแนนเพิ่มเติมนะ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับ เห็นไหมเมื่อเรากดมาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็จะมีตัวด้านล่างนะครับที่เป็นตัวนับเวลานะครับ ที่จะได้รับคะแนนนะ อันนี้เราก็ดูคลิปวิดีโอให้จบนะครับ ประมาณนี้เนาะ ลองเข้าไปดูได้นะครับ ต่อไปนะครับผมเมนูที่สามนะครับ ในส่วนของเมนูที่สามเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของยอดคะแนนนะครับ ที่เรามีอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีการแนะนำเพื่อนนะครับ อันที่สองนะครับ แล้วก็จะมียอดให้เราดูว่าเราเนี่ยแนะนำเพื่อนไปทั้งหมดกี่คนนะครับ รายได้จากการเชิญชวนหรือว่าแนะนำเพื่อนเนี่ยเท่าไหร่นะครับ ซึ่งผมก็มีทั้งหมด ห้าร้อยสิบ บาทนะครับ จากการแนะนำเพื่อนแล้ว ซึ่งผมก็ได้ทำการถอนไปแล้วนะครับ ผมบางส่วนเนาะ ต่อไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของภารกิจนะครับ การล็อกอินนะครับ หรือว่าการเช็คอินรายวันเมื่อเราเข้าใช้งานแอปนั่นเองนะครับผม ต่อไปเป็นภารกิจนะครับ ผู้ใช้งานใหม่ก็เข้าไปทำได้เนาะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนของใครที่อ่านบทความแล้วนะครับทำภารกิจแล้วเนี่ยก็สามารถกดรับคะแนนได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับผมสำหรับใครที่จะใส่รหัสโค้ดนะครับ ก็ให้มากดตรงหน้านี้เนาะตามคลิปที่หนึ่งที่ผมสอนไปนะครับผม ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการถอนเงินนะครับ ผมก็ให้เรากดตรงนี้นะครับอ่ากดเข้าไปนะ สำหรับการถอนเงินนะครับ ตอนนี้เนี่ยมี สอง ช่องทางให้เราเลือกถอนนะครับ เป็น True Money Wallet นะครับ และก็เป็น Mobile Top Up นะครับ Mobile Top Up เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการเติมเงินมือถือนะครับ สิบ บาท ยี่สิบ บาท หนึ่งร้อย บาท สองร้อย บาท สามร้อย บาท ห้าร้อย บาท แล้วก็ หนึ่งพัน บาทนะครับ เครือข่ายนะครับก็มี หนึ่งหกแปด นะครับ เอ ไอ เอส นะครับ ดี แท็ก นะครับ เอ็ม วาย นะครับผม Penguin นะครับ แล้วก็ True Money นะ ที่สามารถเติมได้นะครับผมในส่วนของการเติมเงินมือถือนะครับผมสำหรับ True Money Wallet นะครับ ใครที่สมัครครั้งแรกเนี่ยมันจะมีรายการ หนึ่ง บาทนะครับ ให้เราถอนนะโดยที่ไม่ต้องใช้คะแนนในการถอนนะครับ ก็คือสามารถถอนแล้วก็ได้เลยนะครับ ตรงนี้มันเริ่มต้นที่ สิบ บาทแล้วนะครับ ผมก็ใช้อยู่ที่ หนึ่ง ล้านเหรียญนะครับในการแลกเปลี่ยนเนาะผมเห็นคอมเมนต์หนึ่งที่คอมเมนต์มานะครับบอกว่า สิบ บาทเนี่ยมันสามารถถอนได้ครั้งเดียวหรอนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ถอนนะ สิบ บาทนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นการถอนแบบขั้นบันไดนะครับผมซึ่งไม่รู้ว่าทางแอปเนี่ยปรับเปลี่ยนหรือว่าแก้ไขอย่างนะครับ จากที่ผมลองถอน สองร้อย บาทนะครับ ซ้ำไป สอง ครั้งเนี่ยก็สามารถถอนได้เนาะใครที่อยากจะถอนเนี่ยแนะนำลองถอนสัก หนึ่งร้อย หรือว่า สองร้อย ดูนะครับผม เดี๋ยวเรามาเช็คที่ประวัติการถอนนะครับ วิธีการถอนไม่ยากนะครับผมกดแล้วก็ใส่เบอร์ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ เป็นเบอร์ True Money Wallet ของเรานะครับ ใส่แค่เบอร์นะ ไม่ต้องใส่ชื่ออะไรทั้งสิ้นนะครับผม ประวัติการแลกนะครับ ตรงนี้นะครับผมเป็นรายการแลกสองร้อย บาทนะครับสองร้อย บาท ซึ่งผมแลกไป สอง ครั้งนะครับ แต่คนละวันนะ แต่ในเดือนเดียวกันนะครับผมก็สามารถแลกซ้ำรายการเดิมได้นะครับผมไม่แน่ใจว่า สิบ บาทเนี่ยแลกซ้ำได้หรือเปล่านะครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำการแลกดูนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ทำแอปนี้ก็รีบเข้าไปทำเนาะเพราะว่ามันยังเป็นแอปใหม่นะครับในช่วงเดือนแรกๆนะครับของแอปเนี่ยมันก็ยังจ่ายเงินดีอยู่นะครับ ถ้าช่วงหลังจาก สามถึงสี่ เดือนไปแล้วเนี่ยทางแอปก็อาจจะจ่ายช้าหรือว่าสุ่มจ่ายนะครับผมก็ไม่แน่ใจในเรื่องของอนาคตนะครับแล้วก็รีบทำตั้งแต่ตอนนี้ไปนะครับ ใครที่สมัครแล้วก็ฝากรหัสโค้ดไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการแนะนำเพื่อนนะครับผมตรงนี้เลยนะกดเข้าไปนะครับการแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับผมชวนเพื่อนนะครับรางวัลใหญ่นะครับสูงสุดอยู่ที่ ห้าพัน บาท อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันได้จริงหรือเปล่าหรือว่าได้อย่างไรนะก็ตรงนี้นะครับผมเชิญแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบแปด คนนะครับรายได้ทั้งหมดอยู่ที่ ห้าร้อยสิบ บาท รหัสโค้ดก็ดูตรงนี้ได้เลยนะครับผมการแนะนำเพื่อนก็ไม่ยากนะครับ กดคลิกตรงนี้เลยนะ กดเข้าไป แล้วก็จะมีช่องทางการแนะนำเพื่อนให้เรานะครับ เราก็สามารถไปแนะนำเพื่อนต่อได้ ส่วนใครที่จะเอาเป็นลิงก์ก็ตรงนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็ลองไปใช้งานดูเนาะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ